สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามี หก คำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ เป็น หก คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่สะกดคล้ายคลึงกันมาก แต่สุดท้ายแล้วมีความหมายที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง มีคำอะไรกันบ้างนั้น เราไปดูคำแรกพร้อมๆกันเลยค่ะ
พร้อมๆกันเลยค่ะ
คำแรกนะคะก็คือคำว่า through T H R O U G H through หรือเราสามารถออกเสียงได้อย่างนี้นะคะคำว่า through เนี่ยเป็น preposition หมายถึงลอดหรือผ่านนั่นเอง ตัวอย่างการใช้ประโยคก็อย่างเช่น The girl looked through the window and saw two birds are flying on the sky. และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคำว่า through เราสามารถใช้ในการขอทางได้อีกด้วย โดยเราสามารถพูดได้ว่า Excuse me, may I get through, please? ต่อไปคำที่สองสะกดด้วย T O U G H คำนี้ออกเสียงว่า tough tough หรือเราสามารถออกเสียงได้อย่างนี้นะคะ Tough เป็น adjective หมายถึงแข็งแรงทนทาน โหด หรือยากนั่นเอง คำว่า tough เนี่ยอาจจะใช้อยู่หลัง verb to be ก็ได้หรือก่อนคำนามก็ได้นะคะ ถ้าอยู่หลัง verb to be ตัวอย่างก็อย่างเช่น That test was really tough หรือก่อนคำนามอย่างเช่น These tools are made from tough plastic. ต่อไปคำที่สามสะกดด้วย T A U G H T คำนี้ออกเสียงว่า taught taught คำนี้เพื่อนๆทุกคนอาจจะคุ้นกันแล้วนะคะ เพราะว่าเป็น verb ช่องที่สองของคำว่า teach ที่หมายถึงสอนนั่นเอง ส่วนตัวอย่างการใช้ประโยคก็อย่างเช่น My mom taught me how to cook when I was nine. ต่อไปคำที่สี่คำว่า though though T H O U G H คำว่า though เราสามารถวางไว้ได้ทั้งหน้าประโยคและท้ายประโยคนะคะ ถ้าอยู่หน้าประโยคก็จะมีความหมายเหมือนกับคำว่า even หรือ although ที่หมายถึงถึงแม้ว่านั่นเอง เช่น Though I'm very sleepy, I don't go to bed. แต่ถ้าเรานำคำว่า though เนี่ยไปอยู่ท้ายประโยคมันก็จะมีความหมายเหมือนกับคำว่า anyway หรือ however หมายถึงอย่างไรก็ตาม หรือยังไงก็จุดๆๆตัวอย่างประโยคอย่างเช่น I am a little shy but I like meeting new people though. แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคำว่า though ที่อยู่ท้ายประโยคเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะใช้กับคำว่า thank you เพื่อแสดงการขอบคุณ มักใช้ในการสนทนาที่ไม่เป็นทางการมากนัก อย่างเช่นสมมุติว่าเราไปงานปาร์ตี้แล้วมีเพื่อนมาถามว่า Would you like some oranges? เราก็ตอบไปว่า I've just had some water. Thanks though. And the next is thought. Thought. T H O U G H T คำนี้เป็น verb ช่องที่สองของคำว่า think ที่หมายถึงคิด หรือสามารถเป็นคำนามได้ที่หมายถึงแนวคิดหรือความคิดนั่นเอง ตัวอย่างการใช้ประโยคของคำนามที่หมายถึงแนวคิดอย่างเช่น Everyone has their own thoughts. และถ้าเป็น verb ก็อย่างเช่น I thought you were coming today. และคำสุดท้ายนะคะก็คือคำที่สะกดด้วย T H O R O U G H คำนี้ออกเสียงว่า thorough thorough เป็น adjective หมายถึงอย่างละเอียดสมบูรณ์หรือเต็มที่นั่นเอง ตัวอย่างการใช้ประโยคอย่างเช่น He was very thorough in his presentation. จบไปแล้วนะคะกับ หก คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีตัวสะกดที่คล้ายคลึงกัน แต่ว่ามีความหมายที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่สนใจอยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ไม่มากก็น้อย อย่าลืมมาเรียนรู้และฝึกฝนไปพร้อมๆกับเรานะคะ และก่อนจากกันไปเรามีหนึ่งคำคมมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ